สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันนะครับ เกี่ยวกับทิศทางตลาดคริปโตเคอเรนซี เราจะลองย้อนดูความเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญในสัปดาห์ที่แล้ว คือช่วง สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม เพื่อจับสัญญาณเอ่อแล้วก็ประเมินแนวโน้มสำหรับสัปดาห์นี้กันครับ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาถึง หนึ่ง มิถุนาจากบทวิเคราะห์ที่เราได้มา สัปดาห์ที่แล้วนี่ต้องบอกว่ามีเรื่องน่าตื่นเต้นเยอะเลยนะครับ Bitcoin เนี่ยพุ่งทำจุดสูงสุดใหม่ของช่วงนั้นเลย ก่อนจะย่อตัวลงมาหน่อย แต่แต่ที่น่าจับตาจริง ๆ คือเม็ดเงินมหาศาลเลยครับ ที่ไหลเข้า Spot Bitcoin E T Fs รวมๆแล้ว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์
ค่ะ เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ ตัวเลขนี้กับปัจจัยอื่น ๆ มันจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางในสัปดาห์นี้ได้บ้างล่ะครับ
โอเค นั้นเรามาแกะประเด็นนี้กันเลยดีกว่า การเคลื่อนไหวของ Bitcoin สัปดาห์ก่อนที่เอ่อค่อนข้างผันผวน แต่รวมๆก็ยังเป็นขาขึ้นนะ จากประมาณ หกหมื่นห้าพัน เกือบ หกหมื่นหกพัน ไปแตะแถวๆ เจ็ดหมื่นเอ็ดพัน กว่าๆ แล้วก็ปรับฐานลงมาแถว หกหมื่นเจ็ดร้อย ภาพแบบนี้มันสะท้อนอะไรสำหรับแนวโน้มในสัปดาห์ปัจจุบันบ้างคะ อืม สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องการไหลเข้าของเงินทุนจากสถาบันค่ะ อันนี้ทำสถิติใหม่เลย โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภา วันเดียวนะคะ มีเงินไหลเข้าสุทธิเนี่ยสูงถึง เก้าร้อยสามสิบสี่ ล้านดอลลาร์
โห วันเดียวเกือบพันล้าน
ใช่ค่ะ แล้วถ้าดูรายกองทุนนะคะ BlackRock หรือ IBIT เนี่ย ก็โดดเด่นมาก มีเงินไหลเข้าตั้ง สี่ร้อยสามสิบจุดแปด ล้านดอลลาร์ แค่ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาวันเดียว คืออันนี้มันไม่ใช่แค่แรงซื้อเก็งกำไรสั้นๆ แล้วนะคะ แต่มันเหมือนเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตลาดในระยะยาวเลย จากเดิมที่อาจจะเห็นรายย่อยเป็นหลัก ตอนนี้สถาบันกำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
โห เกือบพันล้านดอลลาร์ในวันเดียวนี่เห็นภาพเลยนะครับว่าสถาบันเขาสนใจกันขนาดไหน แล้วพอสถาบันเข้ามาเยอะๆแบบนี้ มันหมายความว่าความผันผวนแบบสุดขั้วที่เราเคยเห็นในคริปโต มันจะลดลงไหมครับ หรือว่าหรือว่าการซื้อขายล็อตใหญ่ๆของสถาบัน อาจจะสร้างความผันผวนแบบใหม่ขึ้นมาแทน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือในทางทฤษฎีนะคะ การมีผู้เล่นสถาบันที่เขามองการลงทุนระยะยาวมากขึ้นเนี่ย ก็อาจจะช่วยเพิ่มเสถียรภาพให้ตลาดได้ แต่ในทางกลับกันเนี่ย การตัดสินใจเข้าหรือออกด้วยเม็ดเงินขนาดใหญ่ของสถาบัน มันก็อาจจะสร้างความเคลื่อนไหวของราคาที่รุนแรงในระยะสั้นได้เหมือนกันค่ะ สิ่งที่เห็นชัดๆ ตอนนี้เลยคือ โครงสร้างผู้ถือครองกำลังเปลี่ยนไป ซึ่งก็น่าจะส่งผลต่อพฤติกรรมราคาในสัปดาห์นี้ แล้วก็ระยะต่อไปแน่นอนค่ะ การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างนี้เอ่ออาจจะสะท้อนผ่านตัว Fear and Greed Index เหมือนกันนะคะ ที่น่าสนใจคือถึงแม้ราคาจะพยายามขึ้นนะ แต่ดัชนีกลับปรับลงจาก เจ็ดสิบแปด ที่เป็น Extreme Greed ลงมาอยู่ที่ หกสิบหก คือ Greed เฉยๆ
เอ้าทำไมล่ะครับ ราคายังขึ้นอยู่แต่คนกลับโลภน้อยลง
ค่ะ มันอาจจะบอกว่านักลงทุนไม่ได้ไล่ราคาแบบไม่ลืมหูลืมตา คือยังมีความระมัดระวังอยู่ อาจจะเพราะราคามันขึ้นมาเร็ว หรืออาจจะกำลังรอดูท่าทีปัจจัยอื่น ๆ ซึ่งอันนี้อาจจะทำให้การซื้อขายในสัปดาห์นี้เอ่ออาจจะผันผวนน้อยลงกว่าช่วงก่อนหน้านิดหนึ่งก็ได้ค่ะ ขณะเดียวกัน Ethereum นะคะ ถึงแม้จะเคลื่อนไหวตาม Bitcoin แต่ก็ดูจะผันผวนกว่า แล้วก็มีปัจจัยเฉพาะตัวที่ต้องจับตาในเดือนมิถุนายนนี้ด้วย ก็คือการอัปเกรด Pectra ค่ะ
การอัปเกรด Pectra นี่มันเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ พอจะอธิบายสั้นๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ Pectra เนี่ยเป็นการอัปเกรดที่มุ่งเน้นปรับปรุงประสิทธิภาพของเครือข่าย Ethereum ค่ะ จุดสำคัญเลยคือเขาจะเพิ่มขีดจำกัดสูงสุดของ Ether ที่ Validator หรือผู้ตรวจสอบเนี่ยสามารถนำไป stake ได้ จากเดิม สามสิบสอง ETH เป็นตั้ง สองพันสี่สิบแปด ETH ต่อ หนึ่ง Validator เลยนะคะ
โอ้โห เพิ่มเยอะมาก
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้เขามองกันในเชิงบวกนะคะ ต่อสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยของเครือข่ายในระยะยาว ซึ่งข่าวการอัปเกรดที่ใกล้เข้ามาเนี่ย ก็อาจจะสร้างความคาดหวังเชิงบวกต่อราคา ETH ในสัปดาห์นี้ได้เหมือนกันค่ะ
เข้าใจแล้วครับ นอกจาก บี ที ซี กับ ETH แล้ว ในข้อมูลก็ยังชี้ไปที่ altcoins อื่น ๆ ด้วย อย่าง Solana หรือ SOL ที่ทำผลงานได้ดีช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้ว ส่วน Dogecoin หรือ DOGE ก็ยังคงผันผวนสูงตามสไตล์เหรียญมีมเขาละครับ แต่มีประเด็นสำคัญอันนึงสำหรับสัปดาห์นี้เลย คือการปลดล็อกโทเค็นครั้งใหญ่ โดยเฉพาะ PYTH จำนวนมหาศาลเลย สองพัน กว่าล้านโทเค็น อันนี้ต้องจับตาเป็นพิเศษเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การปลดล็อกโทเค็นจำนวนมาก ๆ อย่าง PYTH เนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสนใจมาก ๆ เพราะเวลาที่โทเค็นซึ่งเคยถูกล็อกเอาไว้ ถูกปล่อยออกมาสู่ตลาดพร้อม ๆ กันเยอะ ๆ เนี่ย มันอาจจะสร้างแรงกดดันด้านขายได้ค่ะ คือนักลงทุนกลุ่มแรก ๆ หรือทีมงานที่ถือโทเค็นอยู่ อาจจะตัดสินใจเทขายทำกำไรออกมา ซึ่งแน่นอนว่าอาจส่งผลกระทบต่อราคาในระยะสั้นได้ อันนี้เป็นปัจจัยที่ต้องระวังสำหรับ PYTH ในสัปดาห์นี้เลยค่ะ ทีนี้ถ้าเรามองในภาพกว้างขึ้นไปอีกนะคะ นอกเหนือจากเรื่องเหรียญแต่ละตัวแล้วเนี่ย ปัจจัยทางเศรษฐกิจมหภาค ก็ดูจะมีผลกับตลาดคริปโตมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สังเกตได้ง่ายๆ จากความสัมพันธ์ระหว่าง Bitcoin กับดัชนี NASDAQ ค่ะ ค่าสหสัมพันธ์หรือ correlation เนี่ยสูงถึง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นี่ถือว่าสูงมากเลยนะครับ
สูงมากค่ะ มันหมายความว่าทิศทางของตลาดหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีกำลังมีอิทธิพลต่อตลาดคริปโตมากขึ้นอย่างชัดเจนเลย ซึ่งเป็นแนวโน้มที่น่าจะดำเนินต่อไปในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
แปลว่านักลงทุนคริปโตในสัปดาห์นี้ ต้องหันไปดูตลาดหุ้นสหรัฐควบคู่ไปด้วยอย่างใกล้ชิดเลยสิครับ
เอาให้ความสำคัญมาก ตัวเลขนี้จะมีผลต่อการคาดการณ์เรื่องทิศทางดอกเบี้ยของเฟด แล้วก็จะส่งผลกระทบโดยตรงเลยค่ะ ต่อความเชื่อมั่นในสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดรวมถึงคริปโตด้วยค่ะ
ครับ สรุปแล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดในสัปดาห์นี้ ก็คือ หนึ่ง. แรงขับเคลื่อนจากเงินทุนสถาบันยังคงเป็นปัจจัยสำคัญมากๆ สอง. การที่ Bitcoin จะสามารถยืนเหนือแนวรับสำคัญแถวๆหกหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ได้หรือไม่ อันนี้จะเป็นสัญญาณต่อทิศทางระยะสั้นเลย สาม. ต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะ Core พี ซี อี วันที่ สามสิบ นี้ และ สี่. พัฒนาการของการอัปเกรด Pectra ของ Ethereum ที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ คือในขณะที่ตลาดคริปโตกำลังผสานเข้ากับระบบการเงินกระแสหลักมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะผ่านกลไกอย่าง อี ที เอฟ หรือการมีความสัมพันธ์กับตลาดหุ้นที่สูงขึ้นแบบนี้ ลองจินตนาการตามดูนะคะว่าถ้าหากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกรอบใหม่ขึ้นมาจริงๆเนี่ย พฤติกรรมของสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้มันจะแตกต่างไปจากในอดีต ที่พวกมันเคยถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่ไม่ค่อยจะสัมพันธ์กับตลาดอื่นมากนักอย่างไร การบูรณาการเข้ากับระบบการเงินเดิมนี้ สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นจุดแข็งที่สร้างความน่าเชื่อถือ หรือว่ามันจะเป็นช่องโหว่ใหม่ที่จะเพิ่มความเสี่ยงให้กับทั้งสองฝั่งกันแน่ค่ะ